นี่แหละเก็บล้อ
ได้เฮ้ยมดลงตึกตรงนู้นดิ
Let's go here.
จะได้วางกับดักเลยแล้วจะได้แคมป์เลยจุดใจกลางอ่ะเพราะยังไงมันก็ต้องโถมมาอยู่แล้ว
Allons-y.
แคมป์ทั้งตึกเลยน่ะ
เออเอาตึกเอาตึกล่างนะไม่เอาตึกบนนะตึกล่างมีหลายชั้นกว่า
Let's go that way.
เห็นปืนเห็นปืน
อะไรวะ
Laying fences. If the fence gets crossed, we'll know. Fence placed.
วางไว้แล้วข้างบนอ่ะ Hemlok เลย
I'm not here.
ว่าอยากได้ปืน
ข้างบนมี G7 กับพวก snipe นี่ R301 อ่ะมด
RCO1 here.
พร้อมกระสุน
Feel that charge in the air?
100เกือบ100 นัดเลยเนี่ย
We're inside the ring. We're safe.
เอาปะเนี่ย
เอา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เสียงมันข้ามไปตึกตรงข้ามได้แล้วเราค่อยกลับมา
ไป
เนี่ยตึกเนี้ย เฮ้ยมีเกาะ ม่วงชั้นบนมีเกาะม่วงชั้นบน
We should move here.
เอาอะไรเอาอะไร
มันขึ้นยังไงล่ะ
ได้
ไม่รู้ขึ้นยังไง
เงินล็อกว่ะ
เอาเฮ้ยแล้วมันขึ้นยังไงอ่ะ
ขึ้นทางนี้ไง
เอาได้ละ เนี่ยกระสุนไลท์โคตรเยอะ
ไร้สาระ ไปแคมป์ตึกนู้นดีกว่าพี่ปะ
ไปเลยไปไปไป เกาะฟ้า เกาะฟ้าข้างบนหมด
Let's go that way.
เอาเลยเอาเลยให้เลยเก็บไป
เกาะม่วงเลยเก็บแล้วเลยเก็บแล้วคนละเกาะฟ้าเกาะฟ้านี่ฟ้าอีกอันหนึ่งเนี่ย
I hate that cargo. Body shield here. Level 2.
พร้อมกุญแจ เรา มีคีย์นะ
Got a vault key.
โอ้
ไปแคมป์ดีกว่าปะ
ไปดิ
ให้เดนเล่นโดน
ถ้าว่ามีคนอยู่นะ เลมาตามมาเร็วเลย ตึกนู้นขึ้นตึก อ่ะ
Let's go that way.
ขวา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  ไม่มีแผ่นอันติเลยว่ะ
ยังไม่ต้องก็ได้
ก็มันจะไม่ได้วาง
เอาแค่ ฟาร์มหมดทุกชั้นแล้วก็ขึ้นชั้นบน
เดี๋ยวข้าไปขึ้นชั้นบนวางไว้ก่อนเลย
รอให้เลย ฟาร์มก่อนอ่ะโอเค
Fence deployed.
ฟาร์มเลยฟาร์มเลย ฟาร์มเลย
The fence is complete.
ข้างบนมีเกาะฟ้าอีกอันหนึ่ง
ดู
Body shield here. Level 2.
มีแผ่นอันติให้เลยดีกว่านะ
I'm fencing.
ก็ได้นะ
There's a new kill leader. 조심해.
ติดได้แล้วอ่ะ
มันติไปยังวะ
ดูเลยมาข้างบนอ่ะ
อยากได้กระเป๋าเนี่ยตอนเนี้ย
ขึ้นมาเล่นโดน
Gotta hop up here. Select fire.
ขึ้นมาเล่นโดนเดี๋ยวนี้ลากอันตีลงไปเล่นนะ
เล็ก เลขึ้นเด็กก็ลูดขึ้นไง ได้มาฝึกลูดพอดี
ยังไง
Target over there.
ยิงเรียกมันเด้ ไหนวะทางไหนวะที่มันลูดสลิงขึ้นอีกทางนึง
I am strong.
Getting my eyes in the sky.
Fence in position.
กด
กด spacebar
ก็เหมือนตัวเราอ่ะ
control หรือว่า control ที่เราสไลด์อะนั่ง สแกนมาเดี๋ยวมันสแกนเอง
ระยะใกล้ๆมันสแกนเอง
Already inside.
ฟังเสียงเอาอ่ะเออนั่นแหละ
เอาหนีนะ
Playing with fences.
หรือจะชาร์จจะชาร์จก็รอกดอันติ
The fence is complete.
เดี๋ยวถ้ามันเข้ามาค่อยกดก็ได้
แล้วเข้า โอเค
New kill leader appointed.
Planting fences.
New kill leader.
ได้
Watch for them.
กดตัวเฮดอ่ะโดนกลับมาหาเรา ได้ไม่มี
Setting a fence.
แต่โดนตายอ่ะโอ้ย
Anyone passes through, we know.
มันเรียกดอกว่ะ
Spotted. Attention.
ไปช็อตป่ะชาร์จป่ะ
Care package.
อ้าวแล้วไหนบอกเล่นแคมป์
สองตัวน่ะ นั่นน่ะสองตัวน่ะ มันไม่ต้องแคมป์ก็ได้เอ้ยไม่ต้องไปชาร์จก็ได้
Laying fences.
ก็ยิงมาดิเล่เล่โอ้โหเล่แม่งยืนเล่นโดนอย่างเงี้ยเลยนะ
ก็ให้เล่นให้ เราส
ไม่
In fences.
ปอร์ตให้เราเนี่ย
มันต้องหาจุดนั่งก่อน ไหม
Anyone passes through here, we'll know.
โอเคกำลังไป
เกาะขาวเกาะขาว
กำลังไป
อุ้ย
อะไรอะสไนเหรอ
อืม ร้อยหนึ่งเกาะแตกอ่ะ
Need to recharge my shield.
ไอตัวอ้วนมา แล้วโอ๊ยไอเหี้ยที่มันเทค
I'm in trouble. Recharging my shield.
เกลียดวะ มาละมาละมันกำลังเข้ามา
มีเสียง
เลเมียนติยังรอมันเข้ามันตึกเอาโดนกระบอกไว้บนตึกตัวเองเลย เฮ้ย airdrop ลงข้างหลังเราเฮ้ยจิบดอต้า เดี๋ยว กดกลับยังไงอะมดกดยกเลิก skill ยังไง
ฮะ
Q เหรอ
กดคิวกดคิว
Q
The fence. Get ready.
เฮ้ยขึ้นมาแล้วมดมันติดแล้ว
Getting shot at.
Fence crossed. You are not alone.
น็อกแล้วน็อกแล้ว
ดาวหนึ่ง ได้สองได้ สองได้สอง
Someone over here.
I downed an enemy.
I took out an enemy. Unnecessary evil to win.
ก็กด Z ไง ulti อ่ะ
They spotted me. Taking shots.
มึงอย่าหนีดิไอ้สัตว์ มันปีนข้ามกำแพงวะวะ
Engaging the enemy.
ยิงมันยิงมัน
Reloading.
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตาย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 
สวยสวย สวย
Last member's down.
แล้วลายคานไปไหนแล้ววะน่ะ
ไม่รู้แล้ว
กล่องไปไหนแล้วน่ะสองศพเนี่ย
รีบลงมาเก็บของแล้ว
ลายคานไปไหนแล้ววะ ลายคานไปไหนแล้วหากล่องให้ด้วย
ไม่เห็นอะไม่เห็นอะ โอ้ยเฮียขึ้นมาติดกันรัวๆ ต้องฟังเสียงรูดเลยต้องใส่หูฟังเล่นเว้ยไม่งั้นมันจะช่วยกันไม่ได้
อ๋อคานลงล่างแน่เลย
นี่ฉันเอง มีกล้องทองนะใครเล่นไหม
นี่ไง
มีอะไร ดีๆไหม
Just topping up my shields.
มีกระสุน heavy อ่ะ
มี กระสุนเยอะมาก
กระสุนอะไรอ่ะปืน
สองอย่างเลย
mark ดิ mark กล่องดิ
กระสุน heavy กับไอ้นี่ กล้องนี้กล้องนี้
airdrop มันลงข้างหลังเรานะเว้ยมดเมื่อกี้เนี้ยข้างเราเลยนะเว้ย เฮ้ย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 มีคนมามีคนมามีคนมา
เฮ้ยมีตี้ไหม ผลขึ้นไปแล้ว
The circuit is broken.
ขึ้นไปแล้วเลยขึ้นไปแล้ว
เลช็อตได้ไหม
Got company.
โดนอยู่ข้างมันอ่ะ
ดาวดาว
Down the enemy.
ขึ้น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 
Reloading. Defeated the canvas.
Need to recharge.
ดาวหนึ่ง
Without more enemy. Just stop.
อยู่ไป
เฮ้ยไม่ใส่กระสุนไว้
หมด
That I'm helping. Cover me.
ไอ้เล่อะ
ชุบแล้วชุบแล้วเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเก็บของเก็บของเก็บของ
Ball.
เหี้ย ลงไปเก็บของเกือบชิบหายทั้งทีม
Healing my wounds.
Recharging my shield.
มันต้องมีคนเก็บขึ้นมาส่งว่ะ จริง
ก็นี่ไงมีสีนี่ไง
เอ้ยเละโอ้โหยตกใจหมดแล้วเนี่ย
นี่อะไรอ่ะ
I'm fine, just fixing up.
ขอกระสุนเฮฟวี่บ้างนี่หมดแล้วอ่ะ
ไม่พอใช้เหมือนกันอะ เนี่ย R99 อะไหนอีกศพนึงอยู่ไหนอะมันขึ้นมากี่คน2หรือ3
Light ammo here.
สามสาม
3 3อยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง
สองสองสองเรายิงข้างหนึ่งเรายิงข้าง
3 ค่ายิงดาวไปตัวหนึ่งเนี่ยโอ้โหเอ้ย เอามดเล่น heavy ไปเดี๋ยวข้าเล่น R301 เอง
ไม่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 นี่ได้สองอย่างนี่
มาแลก ไม่เนี่ย heavy 300อะตรงเนี้ยก็คือ สับไปเลยจะได้ไม่มีปัญหา
นี่ข้าก็เล่น301ไปเฮมล็อกนี่
มาแล้วมาแล้วมีเสียงรูดมีเสียงรูด
Planting fences.
มีเสียงรูดเมื่อกี้เนี้ย
Anyone passes through here?
เลเอาโดนไว้ตรงกลางตรงกลางก็ได้
เอาลอยขึ้นฟ้าไว้อะเลย
เราขึ้นฟ้าไว้สูงสูงอ่ะ
Patching into my eye in the sky. I'll let you know what I see.
ก็กดเรียกกลับมาได้ ก็ตั้งไว้ตรงกลางอ่ะ พอมันมาใกล้ๆก็กดอันตีเลยเนี่ย
กด ulti ยังไงสอนเลยดิกด
เออโดนแน่นอน
ulti ยังไง
กดอันตีไม่เป็นก็บ้าแล้ว
ก็กดยังไงอะไม่รู้มันไม่คนไม่เคยเล่น
Setting a fence.
กด
The
ก็กดเหมือนทุก
แซดเฉยๆเลยหรือว่าไง
circuit is complete.
ตัวแหละ ตัวแซดแหละ ถ้าไม่ได้ตั้งอ่ะ
Laying fences.
ดูดิตรงไหน skill พังมั่งตรงไหน skill ค่าหายไปมั่ง ครบนะ1 2 3โอเคครบทุกฝั่งแล้ว
เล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 ไปยืนไป
เฮ้ยเราอยู่นอกวงเราจะแคมป์ต่อทำไมเราต้องเก็บ ของแล้วไปแล้วเนี่ย
A few more meters to the ring, and still a minute to go.
เอ อ เลปั๊มยาอะไรก็ดีนะ
เออ ไปเลยเขาไปกันแล้ว
หาจุดแคมป์ต่อดีกว่า
นี่ไง
Let's go here. Allons-y.
เข้าตรงนี้เข้าสะพานนี้
45 seconds until ring closure.
แล้วมันแคมป์ไม่ได้ไงมาหา
ไม่ใช่เราวิ่งผ่านไปไงเนี่ยไปแคมป์นี่ก็มีแต่ตรงนี้แหละ
We should move here.
น่าจะเป็นกลางวงที่สุดอะ
มีกุญแจแล้วไม่ใช่เราอ่ะ
ไม่ได้เก็บมา
เอาผ่านล็อกเกอร์ด้วยเนี่ ย
A few more meters and we'll be inside the ring.
ไม่ได้เก็บมาหรอก ซวยไป
30 seconds to go.
แค่ช่องเดียว
ของทองแท้ๆ
บอกด้วย ไม่บอกคนอื่นเก็บด้วยแย่ว่ะ
Optics here. Close range.
Hold on. Shields recharging.
ก็ไม่รู้อ่ะของข้ามันไม่พอใส่เว้ยมีแค่กระเป๋าไฟหมดแม่งกระเป๋าทอง เลยังไม่มี knock up เลยนะเล
อะไรวะ
ไปเหอะรีบไปเหอะก่อนที่เราจะโดน
Warning. Ring movement in progress.
กระสุนแม่งก็น้อยชิบหาย
We're inside the ring. I'm positive.
กระสุนลูกซองอะ เลเดี๋ยวเลจะไม่รู้ ทางนะเนี่ยเล
I'm scoping out this area for any signs of life.
เปิดแล้วเปิด แล้วเปิดแล้ว
ไม่ใช่เลวิ่งมาก่อนดิ ทางลงอยู่เนี่ยเร็วๆเห็นไหมเนี่ยเห็นเขาลงไหมเนี่ย
เปิดแล้ว เปิดหมดแล้ว
เล
Package being delivered.
ตอบหน่อยดิห่วย เสียเวลา
airdrop ลงหน้าปากถ้ำพอดี มา
มาดิ เปิดแล้วมีของอะไรไม่ได้เข้าไปดูวะ ไม่เหลืออะไรเลยวะ
เฮ้ยมี airdrop
Body looking for some loot here.
เรียก
ไปแคมป์เลยก็ได้ไหม
Setting a portal.
รอเก็บ airdrop ก่อน
เฮ้ยมดตรงเนี้ยน่า เล่น
Let's go that way.
รอเก็บ airdrop ก่อน
อ๋อเราเก็บก่อนใช่ไหม ถ้า วาง skill ไว้ตรงวงมดเลย
I'm fencing. Laying fences.
มามึงออกมา เลดักเว้ยหาทางเว้ย
นู่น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 
ตรงไหนวะตรงที่เราจะไปเลยนี่หว่า
เห็น กรอบม่วงแหละ
ยิงเหรอเร็วเข้าวับมาเลย ขอลูกซอง
เก็บของก่อน
ขอฟ้าขอฟ้าโอ้โหเฮียคล้องสไน
Optics here.
เอาไง
Sniper.
ไปปะ
ขึ้นข้างบนไม่มดขึ้นนี่มากลับมา
ดันปะ
มดกลับมาเราแคมป์นี่
Let's go here.
แคมป์บ้านนี้
Allons-y.
เลกลับไปนู่นแล้ว
เลกลับมาดิ
เลเข้าว้าไปอ่ะ รอเลหน่อยรอครบเลหน่อยเดี๋ยวให้มันกดเลย แน่ๆยังอยู่ยังอยู่ยัง อยู่
Hostile over there.
โอเค
Eye of the storm.
ของม่วง
Laying fences.
คิดลอต้า
ตกแล้วก็หาวิ่งมาดิ หาทางวิ่งมา
Fence them in, fence them out.
แป๊บนึงเซตห้องก่อน
Target spotted.
Putting down a fence.
มันดันมาเหรอ
เปล่าข้ายิงกดมันไว้ ข้ากระสุนเยอะ
조심해. Being attacked by another squad.
โหเกาะทองไอ้นี่แหละเลขึ้นมาสักทีดิอยู่ไหนอะ เข้ามาดิ
มีเกาะม่วงกับเกาะทองคิดลอต้าเกาะม่วง
เอ้ยประตูพังไป เล่บอกมีคนยิงตามหลังมา ก็ไอตัวนั้นแหละ
เลยเข้าไปเล่นโนนในบ้านอ่ะเลย
เล่เข้ามานั่งในบ้านแล้วเอาโดรนขึ้นฟ้าหน่อยดิเร็ว
เฮ้ยมันบินมามันจะบินมา
Spotted.
ให้มันมาให้มันมา
เพราะมันโหนขึ้นสะพานมันโหนขึ้นสะพาน
Let's explore this way.
สามตัวให้ครบเลย รอบนสะพานเลยไหม
อาจจะเอาไงเราอยู่ในวงจะไปรอทำไมอะ เล่นแคมป์ลืมปะเนี่ยโหล
รอบน ไป
Recharging my shield.
จะเล่นแคมป์นั่นแหละแต่นี่เดี๋ยวมันกลับ มันจะดันมาแน่เลยน่ะ
Setting a fence.
ให้มันมาเถอะเราเซ็ตรอแล้วอะ
โดนหายเลย มันขึ้นบนสะพานไปอ่ะเนี่ย ข้างบนเนี่ ยนะ
Fence in position. The circuit is complete.
นั่นแหละใช่
6 7
Someone destroyed my drone.
ครบพอดีเอาโดนไปแตกเฉย กระสุนลูกซองมีใครมีบ้างไหมเนี่ย ไปมดดันไปเล่นไปเลแคมป์อยู่ในนี้นะ หาจุดนั่งเฮ้ยมดหลังเข้าแล้วหลังเข้าหลังเข้า
เฮ้ย
เห็นแล้ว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 
Throwing thermite.
ตูก็แตกแล้วเนี่ยจะทีมกูเล่นอีก
เกาะทองเกาะทองเกาะทอง
Need to recharge my shields.
ถอยมาถอยมา
Trouble. Reloading.
กลับมาได้ไหมเนี่ย มีคนวิ่งมาแล้วเนี่ยออกมดมา เลยนั่งเล่นโดนเลยโดนอ๋อโดนหมดใช่ไหม
เกาะม่วงเหมือนกันทีนี้เกาะม่วงเหมือนกัน เอาโดนกลับมา เลยกดเฮดอ่ะเอาโดนกลับมาช็อตพวกมันอ่ะ
โดนแตกแล้ว
Care package coming in.
โดนแตกเปล่าเลย
เรียกมาใหม่ได้กดอันติเอาโดนไปหาพวกมันแล้วกดอันติ
เรียกใหม่เรียกใหม่ ใจเย็นดิโหเราจะรีบใช้ไปไหนเหลือ
มันไม่ใช้เลยนะเกมเนี่ย
5 squad ใจเย็นดิโอ้ตื่นเต้นอะไรเนี่ย
ไม่ใช้เลยนะเลยยังไม่เคยใช้เลยนะ ไม่ต้องใช้ก็ได้อะ
ลองดูดิอยากรู้ก็ลองดู เฮ้ยมันสแกนเว้ยมันจะชาร์จเปล่า สแกนเห็นแล้วโดนมาซ่อนในข้างในบ้านก็ได้เลย
นี่นะนี่จะออกไปนะ
จะเอา
Punching a tunnel.
อันติไปดิโหแล้วไม่เอาไว้ในไม่แล้วไม่เอาไว้ในชาร์จหน่อยมันออกไปข้างนอกเกิน
ก็นี่ไง
Taking shots. I set the portal.
เนี่ยอันติมดมันไม่ได้อยู่ในชาร์จไง น่าจะเอาไว้ในตรงกลางพอดี มันจะได้เข้ามาแล้วติด
ไม่ได้เข้ามาว่ะ
มดต้องดาวมามันถึงจะยอมตามมาถึงตามมาอย่าให้มันตามมานะเพราะถ้ามันตามมาเราแพ้แน่ ยิงมาดิยิงมาดิ
เอ้าเข้าไปเฉย ว้า
โอเคเลยโอเคโอเค อยากให้มันมาจังเลยชาร์จลูกซองรอเนี่ย
Recharging my shield.
<laughs>
<laughs> มึงมาหน่อยเด้เฮ้ยเราไม่อยู่ในวงว่ะแต่แคมป์ไปก่อนแล้วค่อยวิ่งก็ได้ค่อยวิ่ง
เยี่ยงหลังอีกโอ้ไอหมู่บ้านก็มีข้างๆเราก็มี
ใจเย็น พอหาสควอตอ่ะ
ไอที่เบิ้ลเทคอะยิงกดอะในหมู่บ้านอะ
เออปล่อยแม่มัน หมู่บ้านมันก็ต้องวิ่งอ่ะเราก็รอยิงกดมาดิ
ตีน
อันติข้ามีแล้ว
To drone view. Watch my back.
เฮ้ยเราเข้าไปเซตในถ้ำได้เนี่ยแต่เราจะแพ้ดิกลัววงมันจะบีบเสียดิ ถ้าเราทิ้งเข้าไปในถ้ำก่อนเราโดนบีบแน่
นี่นะ ก็น่าจะช็อตกัน
เสียงเหมือนวิ่งมาแล้วมดเสียงเหมือนวิ่งมาแล้ว
น่าจะช็อตเอากันทั้งทางวัวเนี่ยหมู่บ้านกดว่ะ
โอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไรเรามีชาร์จอันนี้ไม่ต้องใช้ฮิวอะมีชาร์จติข้าเนี่ย
เฮ้ยมันปาระเบิดเข้ามาโอ้โห จ่อแตก
Need to recharge my shields.
30 seconds till ring closure.
เอาไอ้สัตว์
We're so close.
กดไม่เต็มอีก
สแกนมา มาแล้วทางนี้ทางนี้ทางนี้
Patching myself up.
Backing out of my drone.
เอาเฮ้ย
I'm good to go.
skill หายนี่หว่า
Setting a fence. If the fence gets crossed, we'll know.
บนสะพานยิงกันอยู่
ปล่อยมันปล่อยมัน
หนักเลยอ่ะ
6 วิเตรียมวิ่ง6 วิเราวิ่งได้ท้ายสุดอะ เราวิ่งท้ายสุดได้เพราะว่าอันนี้เว้ยเพราะว่าเรา
ไปหมดแล้วมันไปหมดแล้ว
ไปชัวร์เปล่าเลมาออกมาเลยออกมาขึ้นอุโมงค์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 
We should move here.
My drone has been destroyed.
มดขอเซตก่อนขอเซตก่อน
Fence in position.
เช็ด
Fence them in.
ก็ยิงเข้ามาได้อยู่เลยอ่ะ
Fence. Combat's too noisy. Shush now. I'm fencing.
ไม่รู้แล้ว
Fence deployed.
รอยิงรอยิง
The fence placed.
มาเลยมาเลยมาหมดตีหนึ่งแล้ว
มาเลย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 
เดี๋ยวแพ้ค่อยกลับ เจ็บมันเจ็บหนักอยู่
ตาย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 มีตายตัวหนึ่ง
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
I downed an adversary.
น็อกอัพทองน็อกอัพทองต้องดันต้องดัน
มันชุบไม่ได้มันชุบไม่ได้ ทีนี้ตีที่แพ้เราตีที่แพ้เราเหลือตีหนึ่ง
I defeated an adversary.
เหลือตีหนึ่งอยู่ไหน
ตีที่แพ้เราเหลือตีหนึ่ง
Step closer to recharging my shields.
อยู่ไหนอยู่ไหนเก็บของเลยเก็บเกาะทองเกาะม่วงเร็วเลย เก็บของก่อน
เอามาแล้วเนี่ยนู่นนู่นนู่นเอฟตีตีนู้นตีนู้น
รับมากดดันไว้อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปมดมากดดันมันไว้มันเข้าวงไม่ได้ปะ
In the sky.
มดเราไปวงดีกว่ามดแล้วเข้าวงดีกว่าเลยมาเร็ว
ก็ดักมันไว้แล้วเราไปวง
ไม่มันไปได้สองทางทางนู้นมันก็ไปกันได้ เรามาดักอยู่ในวงเลยชัวร์กว่า
I'm good to go. We're close to the ring.
วงมันโล่งเหรอวะ
เนี่ยเราแคมป์บนนี้ได้เลย
Let's go that way.
กระสุนหมดว่ะ
เก็บดิเก็บที่ศพดิ
Putting down the fence.
มาทางข้ามันตามข้ามา
มาทางเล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 รับรับรับ
เลช็อตเลยเลช็อตเลยเลช็อตเลย
เลเลเลใช้ skill ใช้ skill ช็อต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 
ช็อตเลยช็อตเลย ulti เลย
จะดันเหรอมดจะเอาไงเร็วๆช็อตเลยเลไม่ต้องหนีแล้ว
Switching to drone view.
อย่าให้มันเก็บของกัน อะ
Watch my back.
ช็อตเลยช็อตเลยตรงนั้นแหละช็อตเลย
เอาไปช็อตเลยเดินเดินไปหามันเอาเดินไปหามัน
The ring's moving.
Firing.
I'm taking shots.
มดมดอย่าดาว
Recharging my
เราควรเข้าวงเลกลับเข้าวงไป
ไป เข้าวงเข้าวง
I'm down.
ดาวดาวดาวหมดหมดดิพวกมันดาวหมดพวกมันดาวหมด
เอา
knock up ทอง ชนะ
Enemy here.
เราแชมป์
ชนะแล้วนะแล้ว
เราแชมป์แล้ว
บอกแล้วตีนี้แหละเซตนี้แหละโอพี
อ่ะ เลบอกไม่ได้ยิงเลยมดเล่นอะไรเนี่ย จริงๆแล้วเราแค่มากดดันตรงปากทางก็จบแล้วเนี่ยเอา skill ค่าวาง
You are the Apex Champions.
มันเข้ามาเราไม่ได้แล้วเราก็มีเลยไปแอบมอง
ใช่ ใช้ได้อยู่280 damage